โอ้ยสั่งไปย่างที่นั่งรถไปวันนั้นไง
อืม
<laughs> มาแล้วพี่โชคมาแล้วเรามาเปิดดูดิยาย
เปิดดู
ยายเปิดดูดิมีดเราอยู่ไหน
นี่เราอยู่ไหน
ปะโท หากระจายเงินเมื่อเช้าซ้ำก่อสร้างเพิ่นไป
อ่ะสิโอนหนึ่งบ่
หากะสิโอนแต่ของส่งก่อนนะแต่ค่อยสั่งเมื่อวานก่อนแต่นั่งรถเมล์รถมา
แม่ส่งก่อน มาบ่ ไหวใช่ละ
คือจัดส่งให้เลยดิเนี่ย
นี่บ่ติดหมดบ่ให้ทุกคืนอ่ะ
จัด จัดส่งให้ก่อนได้ตังค์เลยนะคะ
เออ
อือหือ
โอ้โห ปลาแห้งอ่ะ
ว้าว
ปลาแบบได้โอ้ปลาอันนี้
พี่น้องขาได้กินกับ้ตำส้ม
โอ เออปลาเผอิญปลาปลาบาทได้ปลาอะไรวะปลา
ยาย ปลา
ปลาจานปลาอะไรวะเออนะนะ
เอาอันนี้แถม
อืมอันนี้แทน
ปลาจากเขื่อนเขื่อนเขื่อนลำเปา
ลำเปา มันเป็นปลาบ่แม่นปลาปลาปลาข้าวก็หยา
อืม หาเตรียมทอดกินกับตำส้ม
ปลาข้าวใช่ไหมไม่ใช่ห้างปลากระเบนใช่ไหมโอ้ปลาขาว
ปลาขาวน้อย
เออปลาขาวน้อย
ปลาเขื่อนลำปาง
เออเออแมนแมนปลาเขื่อนปลาปลาบ้านเรา
เดี๋ยวมาทดลองแซบนะโอ
เอาเอาลอง้ให้แซ่บก่อน
รวดเร็วทันใจ
เอานี่ก่อน
สั่งส่งของมาก้อนเงินโอนให้เงินค่อยหากะโอนให้ได้เนี่ย
ทอดกินข้าวกลางกลางเอาหมดก่อนนะ
เอ้ยทอดกับตำส้มเนาะ
เออเออทอดทอด
ว้าย
ทำอีกถือว่าเนี่ย
มาฮอดแล้วค่ะพี่น้องขาโอ้โหรวดเร็วทันใจ
ว่า เออปลาทอดปลาทอดจะเอากลางออกวะ
นะ ขอบคุณพี่ชายนะคะใครส่งเออสั่งกันได้เด้อพี่น้องขานะคะพี่โชคชัยเนาะโชคชัยนะคะพี่ชาย
ผัดดีนะ
ที่ทำเพจและ YouTube ด้วยกันมา นี
เออ่ เออ
ว้ายเดี๋ยวทดลอง
ก็ไปหมดเลยเนี่ย ปลาแบบ